Star
ช่วยปลุกฉันได้ไหมให้ตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย
กันเดอะสตาร์กับซิงเกิลมาแรงล่าสุด ปลุกฉันได้ไหมหนึ่งเพลงเพราะจากอัลบั้มกันเอง งานเพลงชุดแรกที่คนทั้งประเทศให้การตอบรับเป็นอย่างดี
แหม
สวัสดีค่ะ
พี่ก็รอภาพนี้เลยเนาะมานั่งเลย เฮ้ยจำได้ป่ะ
ฟ้าส่งฉันมาใช่ไหมคะลุยควิกนั้น
ตั้งแต่วีคแรกเลยที่แบบหิ้วดึงเดินเด๋อเข้ามาเลยอ่ะ <laughs> เราว่าเอาเข้ามาทำไม จำได้อ่ะเออแล้วพี่บอกว่าแบบรอให้ถึงลุยมาให้ถึงรอบนี้ก่อนแล้วจะให้เล่นใช่ไหมเออในที่สุดก็มาจนได้จริงเจ๋งมากเจ๋งมาก
ทำไมจะได้นะ งงเหมือนกันค่ะ
<laughs> งั้นก็ง่ายๆเลยเพลงแรกก็คือให้เล่นหนึ่งเพลงทีนี้จะ เอาเดี๋ยวเอาภาพรวมกันดีกว่าทีนี้ถ้าภาพรวมเนี่ย เรียกว่าธีมธีมเนี่ยโน้ตมีไหมธีมของของของคอนเสิร์ตนี้อยากจะมีอยากพูดถึงเรื่องอะไร
ก็ โน้ตบุ๊กอะไรค่ะ
โน้ตบุ๊กเพราะว่าอะไร
ก็คือเหมือนกับเป็นเป็นตัวเองอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นแบบเหมือนกับว่าจุดจุดเอ่อที่สูงสุดในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะคือปีหนึ่งที่อิตาลีอย่างเงี้ยค่ะเอ่อเหมือนกับว่าอธิบายตัวเองด้วยว่าเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้น่ารักนะเหมือนที่แบบโดนคอมเมนต์ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ อืม อืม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 อ๋อ
ก็เป็นการเดินทางค่ะเป็น เหมือนกับตอนแรกจะใช้ชื่อโน้ตบุ๊กแต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ยเพราะโน้ตบุ๊กเหมือนคนจะดูเหมือนกับเป็นคอมพิวเตอร์เกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างกับการเดินทางเพราะว่า ก็ ไอ้ธีมของนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับการเดินทางตอนที่อยู่อิตาลีตอนที่ท่องได้เดินทางท่องเที่ยวเจออะไรบ้างแล้วมันทำให้เราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ ที่แบบ เป็นจุดสูงสุดในชีวิตแล้วอะที่เคยหมายถึงถ้าไม่ถ้าไม่เทียบเดอะสตาร์อย่างเงี้ย ที่ผ่านมาที่มันเปลี่ยนเราจริงๆเปลี่ยนความคิดทำให้เราโตขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
พี่กลับรู้สึกว่าเพลงที่อธิบายตัวเองได้คือเพลงเท่าที่ดูดูนี่นะอยากร้องดังๆก็อธิบายตัวเองได้ คือดูเป็นคนแบบว่าฉันมีอะไรฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำฉันแบบมีความสุขฉันก็อยากตะโกนขึ้นมาอะไรเงี้ยและเห็นเลือกไว้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นเพลงที่เป็นตัวโน้ตดีเหมือนกันถ้าพูดถึงเนื้อหา
ก็ชอบ ค่ะ
รวมทั้ง feel ของเพลงอะไรมันก็แบบสบายๆอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแบบเออเนี่ยฉันอยากมีความสุขฉันก็อยากตะโกนออกมาซึ่งเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเออนะมันก็โอเคนะ
ค่ะ ใช่ อย่างแรกคือชอบพี่ปามี่ค่ะแล้วก็อยากร้องปาพี่ปามี่อยู่แล้วแล้วก็เพลงนี้มัน มันสื่อถึงความอิสระแบบอยากจะร้องดังๆอย่างเงี้ยค่ะแบบ มันอิสระค่ะซึ่งนกก็ใช่ค่ะนกรักอิสระมากค่ะแล้วก็เป็นคนเปิดเผยค่ะเหมือนที่พี่จิ๊บพูดก็แบบเป็นคนเปิดเผยแบบรู้สึกไงก็ออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สนใจไหมเพลงนี้เออ
สนใจค่ะ แล้วก็น้องมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะร้องเพลงสกาค่ะ
อ่า เอองั้นก็งั้นก็อยากอยากร้องดังๆเป็นเป็นแนวเลเก้เป็นสกาอะไรไปนะครับได้ได้ไม่มีปัญหาเพลงนี้ <laughs> อ่ะทีนี้เหลืออีกสองเพลง
ขอบคุณค่ะ
มีเรื่องราวอะไรอยากจะเล่าอีกในโน้ตบุ๊กของตัวเอง
ก็คือก็คือเหมือนกับว่าตอนแรกที่นัทวางแผนไว้คือที่อิตาลีคือไปคือเหมือนกับว่า มันก็ใช้ชีวิตเป็นแบบเด็กคนนึงทั่วไปชอบหาอะไรทำตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึงก็แบบรู้สึกอยากผจญภัยก็เลยไปอิตาลีอย่างเงี้ยงั้นพอไปอย่างเงี้ยก็แบบเล่าเรื่องราวไปทำอะไรมาบ้างสนุกยังไงอย่างเงี้ยค่ะจากนั้นแต่ว่ามันก็คือน้องไม่เคยร้องไห้ไม่เคยอยากกลับบ้านเลยไม่เคยคิดถึงบ้านเลยไม่เหมือนเด็กแลกเปลี่ยนคนอื่นๆที่แบบอยากร้องไห้กลับบ้านตลอดแต่มีเรื่องหนึ่งที่ทำให้นทร้องไห้ก็คือตอนที่คุณตาเสียอย่างเงี้ยนทไม่สามารถกลับมาได้
อืม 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 อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
ก็ตั้งใจว่าจะร้องเพลงความเจ็บปวดของปามี่ค่ะ
ให้คุณตาอ่ะหมายถึงร้องให้คุณตาหรือว่าร้องแทนความรู้สึกตอนนั้น
ก็ ร้องแบบความรู้สึกตอนนั้นนะคะ
อ๋อฮะแล้วแล้วเพราะว่าอันนั้นเพราะเนื้อเพลงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ชอบชอบความหมายมันอยู่แล้วแล้วก็ชอบ เมโลดี้อะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
อืม อืมอืมคือพี่รู้สึกอยากร้องดังๆแล้วเป็นเลเก้เป็นสกาเนี่ยโอเค work แล้วเลยไม่อยากเปลี่ยนเพลงนี้เพราะรู้สึกว่าเหมาะแต่
ค่ะ
ความเจ็บปวดอาจจะไม่จำเป็นหมายถึงว่าถ้ามีเนื้อหาถ้าพูดถึงเฉพาะเนื้อหาเนี่ยมันน่าจะมีเพลงอื่นได้ด้วย คิดถึงดีไหมเห็นเลือกไว้ด้วย
อันนี้ใช่ไหมคะ
Peacemaker ใช่ไหมฮะ
ลองลองดูก็ได้ค่ะ
เออลองลองลองคิดถึงให้ฟังหน่อยเถอะ
หลับตาลงยังรู้สึก ท่ามกลางความอ้างว้าง ในหัวใจ ค่ำคืนยาวนาน กับความเดียวดาย และ ก็นนเริ่มชอบตั้งแต่ได้ฟังพี่ตูมตามร้องอะค่ะเขาร้องเพราะมากเลยนนก็เลยเอ้ยชอบแต่งั้นพอไปฟังมาอย่างเงี้ยก็เออเนื้อหาก็แบบเพราะมากโหยตอนแรกนะนนเห็นใน teaser โหพี่ตูมตามสุดยอดเลยอะ ว่าทุกเวลา ที่เราห่างกันแสนไกล ยังมีอีกคำในหัว ใจ ที่จะบอกเธอ ให้เธอได้รู้และเข้าใจ ว่าคิดถึงเธอ เมื่อเราห่างกันแสนไกล มีคำหนึ่งคำจะพูด ไป ให้เธอได้รู้ เธอแทนความหมายความห่วงใย ฉันคิดถึงเธอ
อือฮึ แต่ถ้าเนื้อหาดีเลยแหละถ้าพูดถึงว่าถ้าอยากจะพูดถึงคุณตาเนี่ยนะครับเพลงเนี้ยเหมาะกับความเจ็บปวดอีก
มันจะปวดมันเศร้าไป
ใช่แล้วทำไมต้องเศร้าขนาดนั้นเพราะว่าแบบไม่รู้สิพี่รู้สึกว่าความเจ็บปวดมันเป็นแค่ช่วงเวลาตอนนั้น
ค่ะ
แต่ความคิดถึงมันตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงตอนเนี้ยน่าจะแทนความหมายได้ได้มากกว่าถูกไหมครับอืมเพราะตอนนี้เราไม่ได้เจ็บปวดแล้วถูกไหมถูกไหมอ่า
ก็ ไม่ ก็นัดวางแผนไว้ว่าพอความเจ็บปวดปั๊บนุกก็อธิบายว่า ตอนนั้นถึงแม้นจะมีความเจ็บปวดแต่มันก็คือมันก็เป็นข้อมันก็มีข้อดีตรงที่ทำให้นแข็งแกร่งขึ้นโตขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเห็นนักเรียนแลกเปลี่ยนคนอื่นที่แบบมีปัญหาอย่างเงี้ยนก็สามารถช่วยเขาได้นก็เลยแต่งเพลงที่นแต่งนี้มาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมอืม อืม อืม อ๋อ เข้าใจละ อ๋อ
ก็เหมือนที่พี่จิ๊บพูดมันก็จริงๆก็คือเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกเจ็บปวดก็จริงแต่ว่าความคิดถึงมันมีมากกว่าคือคิดถึงอยากอยากเจออยากเห็น
อืม ถ้าแต่ถ้าความคิดถึงเนี่ยมันก็ work ดีแทนที่เราจะเป็นเรื่องพูดถึงความเจ็บปวดเราบอกว่าแต่ความคิดถึงความเศร้าความอะไรต่างๆที่เรามีให้งานเราก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีความรู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างนี้ดีกว่าไหมได้ไหม
ค่ะ ค่ะ ได้
พี่แหม่มคิดว่าไงครับคิดถึงเมื่อกี้
ยังยัง เดิม
แต่ผมว่าเสียงเขา ดีนะฮะทำทำเป็นอะคูสติกแบบนั้นเป็นเป็นโนเป็นอะไรนะ
ใช่ อืมฮึ อืมฮึ
น่าสนใจนะ
คือถ้าถามเรา เรารู้สึกว่าเราเชียร์เพลงคิดถึงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยังไงเดี๋ยวน้องน้องต้องเลือกลองร้องเพลงที่แต่งเองหนึ่งเพลงโชว์ความสามารถเรื่องการแต่งแล้วก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างใสๆกลางๆอยู่อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากร้องดังๆค่อนข้างสนุกโจ๊ะๆนิดๆเรเก้หน่อยๆดังนั้นมันควรจะมีช้าแบบซาบซึ้ง
ชอบซาบซึ้ง
อืมสักเพลงหนึ่งเพื่อโชว์เนื้อเสียง เลยเลยชอบคิดถึงอืมนะครับ ดีไหม ทีนี้ก็มาถึงเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
ในที่สุดหลังจากเราลุ้นกันมาตั้งแต่รอบแรกจะได้โอกาสโชว์แล้วไหนลองโชว์ให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
เป็นน้องเคยโชว์ไว้รอบหนึ่งนะคะ
โอ้แม่เราจำไม่ได้ละ <laughs> เอาใหม่
แต่เป็นเพลงภาษาอังกฤษคงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนนั้นอยู่อิตาลีนั้นมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่สนิทมากตั้งแต่มากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเรา จากบ้านมาด้วยกันเนี้ยแล้วก็ต้องเจออะไรหลายอย่างด้วยกันเนี้ยก็เหมือนกับว่าเป็นครอบครัวเลยเงี้ยคือเขามีปัญหาครอบครัวอุปถัมภ์เขาอย่างเงี้ยค่ะ มันว่าแบบครอบครัวอุปถัมภ์ไม่ดีเลยเขาก็แบบเศร้ามากแล้วก็เลยเฮ้ยทำไงดีวะแบบอยากให้เขารู้สึกดีขึ้นก็เลยแต่งเพลงให้เขาอย่างเงี้ยเมื่ออัดวิดีโอ ร้องแล้วก็อัดวิดีโอไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอาใส่ iPod แล้วให้เขานั่งฟังในห้องตอนที่ไปเจอกันที่เรียนภาษาอิตาเลียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็นั่งฟังแล้วก็ร้องไห้ แล้วครูก็เดินมาถามเป็นไรเป็นไรเขาบอกไม่เป็นไรเราก็ร้องไห้เพราะเป็นเพลงที่มีความหมายมากที่สุดกับนนท์ค่ะแล้วก็เวลานนท์เล่นอูคูเลเล่นนนท์รู้สึกว่า มัน มันสื่อสารกับมันด้วยค่ะมัน มันมันเข้าถึงอะไรมากกว่าไม่รู้สิคะ
อืม
แล้วก็มันก็รู้สึกว่าเราเพลินมากกว่าด้วยอย่างเงี้ย มันก็ว่าได้ มีความสุขมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ดี
เพราะดี
น่ารักดีพี่รู้แหละยิ่งยิ่งเหมาะกับเพลงคิดเพลงคิดถึงเหมาะกับเพลงความเจ็บปวดเพราะว่า อันเมื่อกี้พอฟังแล้วอ๋อมันคือเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อนักเรียนแลกเปลี่ยนกันใช่ไหมที่แบบไกลบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พี่ว่าความรู้สึกของคนที่ไกลบ้านเนี่ยความเจ็บปวดมันไม่เท่าไหร่ความคิดถึงเยอะกว่า
มันก็ต้อง ถึง
นะครับแล้วมันจะเชื่อมต่อกับกับเพลง Just Fine ได้ตรงกว่าคือ ลองให้กับคนที่คิดถึงบ้านคนที่คิดถึงคนที่อยู่ไกลคนที่จากไปอะไรต่างๆแล้วก็ปลอบใจด้วยว่าเรามาจากต่างเด่นต่างนั้นแต่ว่าเราก็มาสนิทสนมกันได้หรืออะไรเงี้ยดีกว่าเนาะ
เหงา
ก็คงจะเป็นเรื่องพูดเลยพวกนี้มั้งคะว่าจะพูดถูกหรือเปล่าเพราะเราก็เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว <laughs> ก็ก็ก็พอพูดได้แต่คือเราก็เป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ไม่รู้ว่าคนจะเข้าใจกันหรือเปล่าคือไม่เคยพูดกับคนเยอะๆอะเคยแต่แบบ ตาม feel ไปเลยอย่างเงี้ยแบบ ยังไงดีเหมือนกับว่าไม่ใช่คนไม่ใช่เวทีใหญ่อะค่ะ
แล้วโน้ตไปลองคิดถึงชื่อ ชื่อคอนเสิร์ตก็เอาประมาณสมมติโน้ตบุ๊กแล้วก็ไปคิดถึง เรื่องราวที่จะพูดเข้าเพลงเอาให้มัน smooth เอาให้แบบใช้เวลาไม่มากนักแต่ละอันแล้วก็กระชับอะไรอย่างนี้นะครับดีไหม
ค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
และในวันเสาร์นี้เรางดการแข่งขัน หนึ่ง สัปดาห์ครับ แล้วเราจะกลับมาพบกับการแข่งขันกันใหม่ในโจทย์มินิคอนเสิร์ตความยาว สิบห้า นาทีของพวกเขาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ใครที่อยากเข้าไปให้กำลังใจพวกเขาทั้ง สาม คนสุดท้ายแบบใกล้ชิดติดขอบเวทีแล้วก็คุณสามารถ เอส เอ็ม เอส มาขอรับบัตรได้ครับ โดยพิมพ์ตัว ที แล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบัตรมีจำนวนจำกัดจริงๆครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ